Hi นะคะทุกคนอยู่กับชาในช่อง PepperChacha นะคะ คลิปวันนี้ตื่นเต้นมาก เพราะว่าชาชาเนี่ยจะมาแกะของเล่นนะคะ แต่ว่าไม่ใช่ของเล่นธรรมดานะ มันเป็นกล่องสุ่มเพิ่มความตื่นเต้นไปอีก ในช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาชาชาเห็นคนแกะกล่องสุ่ม teletubbies เยอะมาก ทั้งในแบบ IG แล้วก็ใน TikTok นะคะ ชาก็เลยไปเสาะหามาคือหาหลายร้านมาก ส่วนมากคือ pre-order หรือไม่ก็คือของหมดแล้วไม่มาอีกแล้วนะคะ แต่ว่าชาโชคดีนะคะที่อาตงช็อปเนี่ยยังมีชาชาก็เลยซื้อมายกเซตก็คือทั้งกล่องเลยนะคะ teletubbies มันเป็นยุคชาไง แต่มันเป็นยุคที่ชาโตแบบพอรู้เรื่องแล้วอะชาชาก็เลยชอบเขานะ ชาอยากไปนั่งกินแพนเค้กในบ้าน teletubbies มาก เฮ้ย อุ๊ยกล่องก็น่ารักแล้วอะ นี่นะทุกคน Teletubbies Fantasy Candy World นะคะ ก็เป็นของ Pop Mart นะคะ นี่โพ Tinky Winky Dipsy แล้วก็ลาล่ากล่องน่ารักมาก ข้างๆก็จะมีตัวที่เราสามารถได้นะคะ ก็คือเวลาเราซื้อยกเซตหรือว่าทั้งกล่องนะคะ เราก็จะได้ไม่ซ้ำกัน ซึ่งเขามี 12 ตัวใช่ไหม เราได้ไม่ซ้ำแต่ว่าหนึ่งในนี้อาจจะเป็น Secret ก็คือ Secret จะไม่อยู่ในนี้ แต่ว่าชาชารู้มาแล้วมันคือเครื่องดูดฝุ่น ถ้าเราไม่ได้ Secret เราก็จะได้ตามนี้เลยนะคะ 12 ตัว แต่ถ้าเราได้ Secret เราก็จะหายไป 1 ตัวนี้ ตอนนี้ก็คือไม่รู้ว่าอยากได้ Secret หรืออยากให้หายไป 1 ตัวนะ เอาง่ายๆ คือในเซตเขาว่ามี 13 ตัวละกัน โอเค ฮัลโหล ตั้งกล่องเหมือนแบบขายในร้านเลยอะเราจะได้มีbackground สวยๆ พร้อมตัวแรกก็จะเอาตัวตรงกลางเลยนะ อุ๊ยกล่องคือน่ารักมากทุกคนสีแบบสดใสมากนะคะ ซึ่งจริงๆอ่ะชาชาชอบทุกตัวเลยนะ แต่ว่าที่ชอบที่สุดเท่าที่เห็นมาแบบที่คนอื่นรีวิวคือโพตัวนี้ แล้วก็ลาล่าที่เป่าลูกโป่ง อุ้ยยกเซตก็คือไม่ต้องเครียดว่าจะซ้ำนะ ดิปซี่อุ้ยน่ารักมากมากน้องอุ้ยอันนี้มันคือลูกอมอ่ะเหมือนลูกอมโปโลสมัยก่อนใช่ปะอุ้ยน้องน่ารักมากทุกคนดูดิดู มีผ้าพันคอด้วยนะคะ โอเคเราจะวางน้องเอาไว้ก่อนนะฟึบในกล่องก็จะมีการ์ดน้องด้วยนะ เห็นไหมลูกอมมิ้นจริงๆด้วย ไม่ได้มาแกะนานมากเลยนะกล่องสุ่มอ่ะ ตัวต่อไป ทิงกี้วิงกี้อุ้ยน่ารักมาก เดี๋ยวก่อนนะ เขามีอันนี้มาให้ด้วย อันนี้คือหมอน มีแบบลูกอมอยู่ในหมอนนะคะ เดี๋ยวเราแกะเลย แกะอย่างไรเยื่อใย อุ๊ยเหมือนลูกอมแบบสมัยก่อนเลยอะที่แบบเป็นรูปทรงแปลกๆเล็ก ๆ แล้วก็แบบไม่มีรสชาติอะก็จะให้น้องวางอย่างนี้ใช่ไหมด้านนี้ ด้านไหนด้านไหนอะเจอเหลี่ยมแล้วนะคะ ให้น้องนอนแบบนี้ฟึบแบบนี้เลย อุ้ยน่ารัก เดี๋ยวก่อนนะนอนยังอมลูกอมอยู่เลยนะ งานสวยมากเลยนะคะทุกคนคือสีแบบเนียบ อุ้ยเนียบมากอะ นี่การน้องดิปซี่หลับนอนก่อน นี่โอเค ลาล่าลาล่าที่เป่าลูกโป่งรู้แล้วเหอะ ได้ตัวที่อยากได้แล้ว ลาลา หุยดูปากลาล่าดิลาล่าทำหน้าแบบเป่าลูกโป่งแก้มแตกอ่ะหุยน่ารักมากต้องมาแกะอันนี้ก่อนนี่คือลูกโป่งที่เขาเป่าอยู่นะคะน่ารักตรงที่มี prop แบบนี้นี่แหละ ข้างในมันเป็นพอมๆนะแบบว่านุ่มๆด้วยนะคะก็ต้องวางแบบนี้เห็นไหมก็จะมีแบบเว้าเข้าไปนะก็คือวางที่พุงน้องเลยแล้วก็นี่อยู่ที่ปากพอดีเป๊ะทุกคนแล้วข้างล่างก็แบนๆเอาไว้วางตรงพื้นนะดื้ออุ้ยดิปซี่ตกไปแล้วค่ะการลาล่านะคะ gum ก็คือหมากฝรั่ง ตอนนี้ยังไม่ได้โพใช่ไหมใช่ ตัวต่อไปนะ ลาลา ลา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 มาอีกตัวถือสายไหมอ่ะคือตาเขาแขกไปนิดนึงนะมีรถเข็นให้ด้วยน่ารักเวลาวางก็คืออย่างนี้เลย นี่อย่างนี้นะคะ มาต่อกันนะคะอันนี้กล่องที่5แล้วนะ อุ้ยหมวกมาก่อนเลยไม่ต้องสืบนะคะนี่คือดิปซี่แน่ๆมีร่มด้วยทุกคนร่มอันเล็กๆ ดิปซี่ได้ดิปซี่2ตัวแล้วนะโอ้หมวกเป็นช็อกโกแลตด้วย detail น่ารักมากทุกคนแสดงว่าร่มก็เป็นช็อกโกแลตนะเนี่ยเฮ้ยบิสกิตด้วย เสียบเข้าไปได้เลย โอเคแล้วก็หมวกมีรูนะคะเพราะว่าเขามีอันนี้ได้ไหมด้านไหนด้านไหนเอ๊ะได้แล้วเดี๋ยวนี้เห็น คนชอบทำแบบนี้ เป็นการไร่มนต์หรือเปล่า อุ๊ย อุ๊ยอะไรอะสกูตเตอร์โคแน่ๆ นี่น่าจะเป็นโคนะคุณว่าเขาเล่นสกูตเตอร์ โค อุ๊ยน่ารักโคคือใส่หมวกกันน็อกสีชมพูนะคะแล้วก็มีคออันนี้ด้วยอะแล้วก็ตาเขาแบบเหมือนมองมาอีกทางหนึ่งนะเอาไว้ปักสกูตเตอร์เห็นไหมที่เท้ามีรูด้วย ล้อคือหมุนได้จริงด้วยนะ อย่างนี้โอเคแล้วก็อ๋อน้องจะหันด้านนี้ใช่ไหมล้อหมุนได้ทั้ง3ล้อเลยนะคะรายละเอียดดีมากเลยอะเป็นเหมือนช็อกโกแลตนะแล้วข้างล่างก็เหมือนเป็นโดนัท candy เห็นไหมลูกอมโดนัท7 ทิงกี้วิงกี้อุ๊ยอุ๊ยน่ารักมากตัวนี้คือเหมือนแบบเขาถูกปกคลุมด้วย icing หรือ cotton candy หรือหมากฝรั่งหรืออะไรสักอย่างอะดูดีแล้วก็มี sprinkle เต็มเลยอะอันนี้คือฝังลงไปเลยนะน่ารักแล้วเขาก็มีนี่กระเป๋าข้างในกระเป๋ามีดาวกับหัวใจกลมๆด้วยจำได้ในแบบการ์ตูนทิงกี้วิงกี้ชอบถือกระเป๋าตลอดเลยนะอุ๊ยนี่นะคะเซราบ5กล่องสุดท้ายทุกคนชาชาไม่เคยเปิดได้ secret เลยอะไม่ว่าจะกล่องสุ่มอะไรมาลุ้นกันนะเครื่องดูดฝุ่นก็อยากได้นะคะแต่ก็ที่จริงอยากได้เครื่องดูดฝุ่นมากกว่าก็ได้นะเพราะว่าเราก็ได้ teletubbies ครบแก๊งมาแล้วอะเห็นทุกตัวแล้ว ทิงกี้วิงกี้ติดกัน2ตัวเลยนะ เอ้ยจริงๆอันนี้ชาไม่อยากได้มากที่สุดอะหรือว่าอยากได้น้อยสุดเพราะว่าชาว่าแบบเขาแต่งหน้า clown มันดูน่ากลัวนิดนึงอะแต่มันน่ารักที่เขายังถืออมยิ้มนะจริงๆแล้วอะแล้วก็มีหมวกปาร์ตี้ candy bar นะคะอมยิ้ม ยาวค่ะยาวค่ะมี prop ด้วย ไม่ใช่ละไม่ใช่เครื่องดูดฝุ่นแน่ๆอุ้ยตัวเล็กอะโพถืออะไรอะอ๋อโพจุงหมี อุ้ยหมีเป็นเหมือนแบบไม่ jelly bear ก็ honey syrup นะแบบเล็กๆอุ้ยน่ารักเดินจูงกันแบบนี้หมี gummy bear 3กล่องสุดท้ายทุกคนเม้นตอนนี้เลยว่าคิดว่าชาจะได้ secret ไหมเอาแล้วเอาแล้ว อุ้ยน่ารักอันนี้เหมือนกำลังไปทัศนศึกษาเลยทุกคน อันนี้คือถืออมยิ้มนะคะแล้วก็ใส่หมวก Bob Candy นะไม่แน่ใจคืออะไรเครื่องดูดฝุ่นคงไม่มีแล้วล่ะ ไม่ได้ค่ะไม่ได้เนาะ ลาล่าค่ะ ไม่ใช่เครื่องดูดฝุ่นอุ้ยลาล่ากระโปรงสวยมากเป็นแบบสีใสทุกคนแล้วก็มีแบบเหมือน confetti นะคะดูแบบ oops อย่างนี้มากเลยอะน่ารักกระจกวิเศษคือชอบว่ารายละเอียดเขาดีนะแบบมีการแบบหมุนกระจกได้ด้วยสั่งตัวเองอยู่นะคะ Sugar Grain หรอคือชาว่าน่าจะมีการแปลแบบตรงตัวจากจีนนะก็เลยแบบคำออกมาแปลกๆนิดนึง กล่องสุดท้ายทุกคน ไม่น่าจะได้อะดูก่อนตอนนี้สิ่งที่ชาขาดหายถ้าชาไม่ได้ Secret ชาจะได้ตัวนี้ Lollipop Dipsy นะคะก็คือซ่อน Lollipop ไว้ข้างหลังนอกนั้นนะคือได้หมดแล้วเห็นไหมอันเนี้ยเครื่องดูดฝุ่นชอบไม่ได้มันไม่ได้หนักขนาดนั้นนะอันนี้มันดูตัวใหญ่มันน่าจะหนัก แต่เครื่องดูดฝุ่นมันน่ารักนะ ไม่ได้ค่ะยาวมากเครื่องดูดฝุ่นอะไรยาวขนาดนี้ไม่มีดู Goodbye Secret ไม่ได้ เห็นไหม อ๋อ Lollipop คืออ๋อมีข้างหลังด้วยแล้วก็อันนี้ก็คือเป็นหัวก็เป็น lollipop เหมือนกันนะคะอุ้ยอันนี้คือบอบบางโอเคน่ารักตาเป็นสีม่วงเหรอเพิ่งเห็นนะเนี่ยสรุปไม่ได้นะคะตัว Secret อ่ะเดี๋ยวขอจัดเรียงน้องก่อนนะโอเคชาจะให้น้องอยู่ชั้นนี้นะคะก็คือชั้นที่ชา display น้อง Tom and Jerry นะคะอันนี้เป็นของ Soap Studio นะคือน่ารักมากนี่น้องอยู่นี่จะให้ teletubbies อยู่ข้างหน้าโพคนนี้ทำอะไรนะอ๋อจุงหมีโอเค ไล่ไปแล้วกันนะจะได้ไม่ซ้ำอ่ะลาล่า น่ารัก แล้วก็ดิปซี่ดีกว่า ฟืบแล้วก็ถือลมด้วยนะจ๊ะ แล้วก็ทิงกี้วิงกี้เดี๋ยวก่อนนะ แล้วน้องทอมแอนเจอรี่ของเรา โอเค เราต้องห้ามวางบังน้องนะ ลาล่าอยู่ตรงนี้เดปซี่แล้วก็ ให้ทิงกี้วิงกี้นอนข้างหน้า นอนตรงนี้ดีกว่า ดิปซี่ โอ้ย โหคนนี้คือน่ารักมาก ให้ยืนข้างๆพี่ ให้ลาล่าไปอยู่ตรงนู้น อ้าวเขาต้องหันด้านนู้นเหรอ โอเคไปได้ เหลือตัวนี้ โอเค อย่าบังน้องทอมนะ ให้กระจกวางไว้นี่ เหลือตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะ ตรงนี้นี่ต้องไปนอนที่อื่นแล้วล่ะ เพราะว่าจะใกล้กันเกินไปนะคะฉันไม่อยากให้มันใกล้กันไป ตรงนี้ละกัน นี่เสร็จเรียบร้อยนะคะทุกคนวางโชว์แล้ว คือแค่จัดวางยังยากเลยอะใช้เวลามาก น่ารักแบลเวอร์ดูดี น้องก็อยู่ในตู้นี้นะคะ ดูแอบให้ดูข้างบนฟึบอันนี้คือข้างล่างนะคะ อันนี้คือข้างๆใดๆเอ้ย เดี๋ยวไว้จะทำคลิปรีวิวให้นะ นี่อีกฝั่งหนึ่งโอเคไปแล้วนะคะ หวังว่าจะชอบคลิปนี้นะ อยากดูคลิปอะไรเม้นบอกด้วย เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย
ขอบคุณมากเลยนะคะที่แวะเข้ามาดูคลิปชาชา อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ระหว่างรอคลิปก็สามารถติดตาม TikTok และ IG ชาชาได้นะ อยากดูคลิปอะไรก็เม้นบอกด้วยนะคะ เดี๋ยวชาชาไปอ่านค่ะ เจอกันคลิปหน้านะ